ฮ่า เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
Welly Health Your Life สุขภาพดี เวลลี่ช่วยได้
โอ้ยเจ็บ ทำไมอยู่ดีๆเวลลี่ก็เจ็บเข่าแปลบๆแบบนี้นะ เอ๊ะ หรือว่าเวลลี่ข้อเข่าเสื่อม ไม่นะไม่นะ ไปปรึกษาคุณหมอดีกว่า คุณหมอครับ เวลลี่เจ็บเข่าตอนย่อหรือเดินขึ้นบันได เวลลี่จะเป็นข้อเข่าเสื่อมไหมครับ
ไหนๆหมอขอดูเข่าหน่อยสิครับ เราต้องดูแยกกันระหว่างความเสื่อมกับการบาดเจ็บจากตัวเอ็นหรือว่ากล้ามเนื้อโดยรอบเข่า โดยส่วนใหญ่เอ็นกับกล้ามเนื้อของรอบๆเข่าเนี่ยจะหายได้ภายในประมาณ 3 วัน แต่ถ้าเกิดยังมีอาการอยู่ร่วมกับว่าสัมพันธ์กับการเดิน การลงน้ำหนักของตัวเข่า ตัวนี้ก็ควรจะมาตรวจพบแพทย์ดูนะครับว่าลักษณะการปวดเนี่ยเป็นจากตัวข้อเข่าเสื่อมหรือเปล่า ที่เราพบโดยส่วนใหญ่คือเราพบในคนสูงอายุ คนวัยหนุ่มสาวเองเนี่ยเราก็พบว่าเริ่มมีภาวะของการเสื่อมได้ อย่างเช่นเกิดอุบัติเหตุอาจจะมีการบาดเจ็บของเยื่อหุ้มเข่า ซึ่งนำมาสู่การเสื่อมของตัวเข่าได้เร็วขึ้นกว่าเดิมได้ อันนี้ลักษณะของข้อเข่าปกตินะครับต้องดูว่าเยื่อบุผิวเนี่ยจะเรียบเนียนปกตินะครับ หมอนรองเข่าปกติ ฐานรองเข่าก็ปกติ ใช้งานเยอะๆมากขึ้นเนี่ยเราก็จะพบว่าตัวเยื่อบุเข่าเนี่ยมีการบาดเจ็บมีรอยแตก ก็จะทำให้มีการเจ็บของตัวเข่าได้ ข้อเข่าที่มีภาวะเสื่อมมากๆครับก็สังเกตได้ว่าพื้นผิวที่เป็นเยื่อบุผิวเนี่ยหลุดลอกไปตัวผิวเนี่ยก็เป็นลักษณะของเนื้อกระดูกโดยตรงเวลามันมีการขยับงอเหยียดเนี่ยก็จะมีการขบกันระหว่างตัวกระดูกด้านบนกับด้านล่างทำให้มีการเกิดเสียงขึ้นและมีการปวดค่อนข้างมาก ส่วนใหญ่คุณหมอก็จะแนะนำว่าการรักษาต่อไปเนี่ยคงต้องผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่า
ถ้าเสื่อมแล้วจะมีวิธีรักษายังไงบ้างครับคุณหมอ
การรักษาอาจจะต้องมีการฉีดยาบำรุงข้อเข่า หรือมีการใช้เกล็ดเลือดปั่นฉีดบำรุงข้อเข่าไป ถ้าเสื่อมมากๆเกินกว่าที่จะรักษาโดยวิธีการกินยา การฉีดยาบำรุงข้อเข่าแล้วเนี่ยขั้นสุดท้ายคงต้องผ่าตัดเปลี่ยนข้อ
อย่างเวลลี่เจ็บเข่าเวลาย่อหรือขึ้นลงบันไดแบบนี้ จะทราบได้ยังไงว่าข้อเข่าเสื่อมหรือเปล่าอะครับ
ปัจจุบันนี้เรามี Urine CTX ในการตรวจ เป็นการตรวจปัสสาวะ เพื่อดูลักษณะของการกร่อนของตัวเยื่อบุผิว ค่าที่ตรวจออกมาเนี่ยจะขึ้นกับเพศและก็ช่วงอายุ
แล้วใครที่ควรไปรับการตรวจด้วยวิธีนี้บ้างครับคุณหมอ
คนไข้ที่ออกกำลังกายค่อนข้าง extreme ควรจะมาเช็คดู ข้อเข่าเสื่อมไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่ากังวลอีกต่อไป ปัจจุบันนี้สามารถตรวจได้ง่าย ฝากวิลลี่ไปบอกเพื่อนๆด้วยนะ
ได้เลยครับคุณหมอ
แต่ก่อนอื่นวิลลี่ต้องไปตรวจปัสสาวะเช็คดูข้อเข่าเสื่อมก่อนนะครับ
นั่นนะสิครับ ไปตรวจกันเลยดีไหมคร
งั้นไปกันเลย
บ